ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับ บรรยากาศ หลังเลิกงาน
โอนไปแล้วนะพี่26 บาท
ฮะ
ต้องอะไรมาก
<coughs>
เห็น5 ถึง 10คนกันเนี่ย
ได้พี่
ต้มแซ่บ ตลาดสี่ขวาพัฒนา
ได้เลยจ้า
20 30 40
ไม่มีเหรียญใช้เลยอ่ะ
อร่อยแซ่บๆครับผม
เอาแบบเมื่อวานนะ เอาแบบเมื่อวานนะไม่จะเอา
เอาเลยเอาเลย
เอานี่
เอาเถอะเอาเถอะ แล้วแต่กินดาเถอะ
อันนี้แบ่งครึ่งได้ค่ะ
อ๋อ พี่
เอาเพิ่มไหมจ๊ะ
ยังไปปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรไว้เลยพี่ ใช่เอาไว้กิน แล้วผมก็จะไปเลี้ยงปลาเลี้ยง
อืม
ว่าจะ
ก็เนื้อเหมือนกัน
หมู
ฮะหมู
หมูเนาะ
ไส้เอาไหมอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยนะพี่
กบไม่โตครับ
ผมไม่โต
ครับถึงให้กินอาหารดีขนาดไหนแต่ว่าพอ กบมันเหมือนมันกัดกันเองอะมันเป็นแผลมันติดโรคถึงแม้จะมีจะทำน้ำจะทำอะไรก็อัตราการรอดสมมติเราซื้อมา100 ตัว อัตราการรอดมันถ้ามันเหลือแค่70
ดีล่ะเดินมาเร็วนะ
เราไม่รอดเราเจ๊งเราเจ๊งคิดดีๆครับคิดดีๆเลี้ยงเป็ดดีกว่า
เป็ดดีกว่า เป็ดไล่ทุ่งเหรอ
ใช่เป็ดที่ขายไข่ได้ที่ขายเนื้อได้ที่ได้
ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยา
แต่กบที่ขายได้
บรรยากาศยามแลงครับผม
ใช่ไหม
ต้มแซ่บ
ลองคิดดู
อร่อยอร่อยครับ สวัสดีครับ
ประมาณ
อันนี้